สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาอีกครั้งกับ Pet Simulator X นะครับผมหลังจากที่ฟาร์มนอกรอบมาตอนนี้ผมก็ได้ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านของเหรียญวาเลนไทน์แล้วนะครับผม <laughs> ซึ่งสามารถเปิดได้เป็นหลายๆอันเลยนะฮะแน่นอนว่าถ้าเปิดมือเดียวนี่คือมือหยิกแน่นอนดังนั้นผมยอมที่จะเติมซื้อมาก่อนเลยอันแรกมาอันนี้คือเปิด auto นะฮะ และอีกอย่างหนึ่งคือการเปิดทีเดียวสามฟองในหนึ่งครั้งแปดร้อย Robux นะครับผม season pass นะฮะ เป็น season pass แล้วก็ผมอยากให้แบบใส่สัตว์เลี้ยงได้เพิ่มเติมมากขึ้นดังนั้นผมจะซื้อแปดช่องนะครับผมสำหรับการใส่สัตว์เลี้ยงนะฮะซื้อเลยดีกว่าไหนๆก็เติมมาขนาดนี้แล้ว เรียบร้อยส่วนไอ้พวกเนี้ยไว้ก่อนเลยแพงเกินตอนนี้ผมเหลือ Robux อยู่ประมาณสี่ร้อยถามว่ามันน่าใช้มันน่าใช้ไปหมดเลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้ผมสามารถซื้อได้แค่อันเดียวหรืออีกสองอันถ้าแบบเงินเหลือ hoverboard ไหมผมว่าผมซื้ออันนี้ดีกว่า hoverboard อันหนึ่ง storage ไปอีกหนึ่งร้อยแล้วกันจะได้เปิดเยอะๆส่วนอันที่เหลือเดี๋ยวค่อยเงินออกจริงๆ แล้วก็ค่อยซื้อค่อยเติมแล้วกันนะ <laughs> แค่นี้ก็มาม่าทั้งเดือนแล้ววันนี้เราจะมาเปิดกันตอนนี้มีเหรียญวาเลนไทน์อยู่สี่ล้านกว่านะฮะผมจะเปิดทีเดียวเลยมาดูซิว่าเราจะได้ตัวตำนานตัวนี้หรือไม่เดี๋ยวมาดูกันเราจะเปิด auto เลยนะครับไป ก็ได้ Valentine Cat เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงไม่เห็นสามอันเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใบสามอ๋อต้องกดเองเหรออ่ะ วู้ของดีอ่ะ turn on แล้วด้วย turn on ได้แค่ครั้งเดียวเหรอ <laughs> เอาเหรอ โอ้โห <laughs> อ่ะอ่ะอ่ะงั้นงั้นแป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวปิดก่อน อ่ะงั้นเดี๋ยวเปิดทีละสามแล้วกันอ่ะ อย่างนี้ดีกว่าอือ Valentine Cat มารัวๆเลยฮะขอตำนานหน่อยขอตัวตำนานหน่อย epic โอ้โห Valentine Cat เพียบเลยผมว่าได้ rainbow Valentine Cat ละอึ๊บ rare ล้วนๆยังเปิดได้อีก อืมผมไม่รู้เหมือนกันว่าหลังจากอัปเดตในวันเสาร์นี้นะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าอีเวนต์วาเลนไทน์จะหายไปหรือเปล่าดังนั้นผมจะมาเปิดก่อนแล้วกันเก็บมาให้หมดเมื่อกี้ได้ legendary ไปนะฮะตัวหนึ่งซึ่งถือว่าโชคดีไปละระดับหนึ่งบ้างนะ เออพูดถึงโชคดีผมลืมไปได้อย่างไรผมลืมกิน Ultra Lucky กินไปเลยจังหวะนี้มา epic โห Valentine Cat นี่มารัวๆเหมือนกันนะเนี่ยอือ epic epic โอ้ legendary แต่ตัวตำนานยังไม่มานะฮะ ตัวตำนานยังไม่โผล่ อือหือ legendary สามตัวของโคตรดี มาแล้วฮะ epic ฟาร์มไปเรื่อยๆ บอกแล้วว่าเงินเพียบอืม rare ล้วนๆมาจัดไป part นี้น่าจะเป็นการเปิดอ่าของล้วนๆเปิดสัตว์เลี้ยงล้วนๆนะฮะไม่รู้ว่าจะได้แบบของดีหรือเปล่า legendary มาอีกแล้วนะฮะอือ Epic สองตัว rare ล้วนๆขอได้ได้ขอให้ดีเป็นมุมเป็นมุม เพิ่มเสริมดวงชะตาอื้อเออ epic มาว่ะ epic มาได้นี่แน่ๆ rainbow วาเลนไทน์อึ๊บ legendary มาเปิดเรื่อยๆจนกว่าเหรียญวาเลนไทน์จะหมดนะฮะ เปิดไปกี่ฟองเนี่ยผมว่าเป็นร้อยอ่ะ เปิดสัตว์เลี้ยงวาเลนไทน์ร้อยฟองนะฮะนี่คือคอนเทนต์ของวันนี้ <laughs> ดูสิว่า เปิดจนเวลสิบหกไปแล้ว legendary มาอีกแล้วนะฮะแต่ตัวใหญ่ยังไม่เคยออกเลยอ่ะ อือหืออืม epic rare มา rare ล้วนๆ epic เปลี่ยนมุมเลยดวงไม่ดีเหมือนดวงตกไงไม่รู้ขอแจ่มๆหน่อย โอ้ epic rainbow หลายตัวแล้วมั้งเนี่ยอืม epic rare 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 ยังเปิดได้เรื่อยๆนะฮะเป็นร้อยร้อยฟองเลยทีเดียว อ่าไม่รู้เหมือนกันว่าหลังจากอัปเดตแล้วอีเวนต์นี้จะหายไปไหมนะฮะปึ๊บ <laughs> rare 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 อึ๊บ ตำนานก็ยังไม่ออกนะตำนานตัวทองอะ legendary นี่ออกบ่อยอยู่อือ legendary อีกแล้วนะฮะ อืออะไรกันวะเนี่ยขอดีๆหน่อย epic ครับตำนานยังไม่ออกเลยตอนนี้ legendary legendary จะว่าเกลือก็ไม่ได้เกลือขนาดนั้นนะก็ยังได้แบบตัว legendary หลายตัวอยู่นะฮะวูเรานี้ legendary สามสองตัวนะฮะ epic หนึ่งตัวเหรียญวาเลนไทน์ยังเยอะอยู่มีเวลาฟาร์มเยอะแยะ ไม่คิดจะออกจริงดิตัวตำนาน <laughs> ไม่คิดจะออกจริงเหรอ โอ้โห rare หมดเลยเว้ยโอเค เอาของเต็มเต็มเยอะไวโอ้โห เต็มไวมากเอาไป rainbow ก่อนแล้วกันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมา โอเคตอนนี้ทำ rainbow มาเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหแต่ละตัว โค <laughs> ตรเยอะโอ้โห Love Lion หลายตัวมากมาเดี๋ยวเราจะเอาตัวคอกี้นะฮะมาฟิวกันซิว่าจะ work ไหมสิบสองตัวเลยไหมคอกี้สิบสองตัวเปิดขนาดนี้แล้วเอาให้คุ้มอืม ไหนได้อะไรอ๋อตัวนี้เหรอ หนึ่งจุดหกหกวู้แรงอยู่แรงอยู่โอเคไปเปิดต่อเราจะมาเปิดกันต่อนะฮะยังเหลือเยอะเลย มาซื้อทีละสามขอตำนานหน่อย ตำนานยังไม่ออกนะฮะตอนนี้ <laughs> เหลือเวลาสี่นาทีจะพอไหมเนี่ยอัตราลักกี้จะหมดแล้วนะ epic สองตัวอือ โอ้ยอือ epic อีกแล้วเราต้องรีบเปิดนะเพราะว่าตอนนี้อ่า เวลา ultra lucky ใกล้จะหมดแล้วนะฮะ Legendary Epic Epic Legendary Epic ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ rare ล้วนๆทันไหม มันจะทันไหมเดี๋ยวลุ้นกัน ทันไหมอะ ขอให้ได้ขอให้ดีหน่อยเถอะ Legendary Legendary ตำนานไม่ออกเลยตั้งแต่ part ที่แล้วออกตำนานไปนี่ก็ไม่มาอีกเลย <laughs> อืม Legendary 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 Epic โอ้หมดก๊อกจริงมั้งเนี่ย Legendary ล้วนๆโอเคเอาเหลือหนึ่งล้านอ่ะเปิดที่เหลือตรงนี้แล้วกันเหนื่อยใจจริง rare ล้วนๆ auto มา เงินหมดแล้วเรียบร้อยจบแล้วสำหรับการเปิดร้อยฟองได้บ้างเนี่ยเกินร้อยฟองได้นะฮะมาต่อไปสิ่งที่เราจะทำคือเอามาทำเป็น rainbow ทั้งหมดเลยนะครับ rainbow rainbow มีไหน rainbow ได้โห rainbow ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ทำ rainbow ได้เยอะเลยฮะ โอเคหมดแล้วอันสุดท้ายเสี่ยงดีไหมหกสิบสามอ่ะเสี่ยงดูเสี่ยงดูเผื่อได้ เฮ้ยได้เฉยเว้ย <laughs> อีกตัวหนึ่ง lion ไว้ก่อนแล้วกันมาต่อไป fuse fuse เพชรกันฟิวดีไหมเนี่ยฟิวคอกกี้ดีกว่าสิบสองถึงไหมถึงด้วยเว้ยพอดีอ่ะฟิวคอกกี้แล้วกัน เผื่อได้ตัวดีๆป้าบก็ให้ได้ตัวอะไรอ๋อตัวนี้ Love Lion ตัว Love Lion มานะฮะโอเคอ่ะฟิวอีกทีนึงแต่ว่าใช้ตัวธรรมดาฟิวเลยครับ ดูดิว่าจะได้อะไร ได้อะไรเอ่ยวู้ Doodle Unicorn ตัวใหม่นะฮะห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดทีแต่ว่าก็ยังน้อยอยู่ดีนะฮะสรุปก็คือสีตัวที่ใส่ได้คือ Love Lion เกือบทั้งแผงนะฮะเกือบทั้งแผงเลยแล้วก็ที่เหลือเป็น Valentine Cat นะครับผม ที่สามารถใส่ได้ นะครับนี่คือสัตว์เลี้ยงของเราในรอบนี้ Legendary ล้วนๆ <laughs> เออเอาตัวพวกนี้มาใช้นะฮะโอเคสรุปก็คือเป็นแบบนี้โอเคสำหรับผมก็เปิดเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าหลังจากอัปเดตแล้วอีเวนต์นี้ยังอยู่หรือไม่ตัวละครพวกนี้จะยังอยู่หรือไม่เดี๋ยวต้องมาดูกันกลัวตัวหายมากเลยอุตส่าห์ได้มาขนาดนี้แล้วถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายจ้า